เอ้ยสวัสดีค่ะน้องบีญ่าค่ะ น้องบีญ่าทำอะไรคะ
จับลูกออก
มามาขโมยจับลูกอ๊อดพ่ออีกแล้ว
ดูสิ
นี่ดูสิดูสิไหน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  โอ้ไหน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 เอาให้ดูหน่อยค่ะ ไหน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  ไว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 มาแล้วโอ้โห
อ้วน
อ้วนเลยอ่ะขึ้นมาหน่อยขึ้นมาให้ดูหน่อยขึ้นมาให้ดูหน่อย ว้าว มาดูอีกดูอีกดูอีก อุ้ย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 
หมา
อุ้ยมีหมามาด้วย มีหมามาด้วย
สองตั
เออสองตัวเลย
ว
มา อ่ะดูดิดูดิดูดิ อู้หมามาแล้วหมามาแล้ว อู้ เหมือนเราไปตักปลานะเหมือนเราไปตักปลาเลย
ใช่ อย่า
โอ
จับปล้า
ย เอ้ยพี่น้องมึง มึงสมุนไหลเลย
ตัวสิ
ไม่แอบจับลูกอ๊อดพ่ออีกแล้ว ครับลูกอ๊อดตัวงามงามพี่น้อง ไหนดูสิไหนดูสิมีไหมคะมีไหมคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองอ่าชูขึ้นมาชูขึ้นมา
สาม
หนึ่งอ่ามามามา เหนียวฟันหยอฟันหยอ
มีกระ น้ำกระเด็นใส่หน้า
หืม โอ
น้ำกระเด็นใส่
้มีคนมาขโมยด้วย
จะเอาไป
ว้าย
ตัวใหญ่ เริ่มทุ่ม
อุ้ยสมุนหลายครับพี่น้อง
ตัวแบบเอฟเลย
เออตัวบอกเอฟ ตัวบอกเอฟ
ตัวแบบเอฟเลย
ตัวบอกเอฟเลย
ตัวเอ่อ
นี่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่นี่นี่ตัวใหญ่อู้ตัวใหญ่เลย จับได้ไหมจับได้ไหม ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วจับได้ไหม จับได้ไหม ว้ายจับได้ไหม จับได้ไหม
ไหน
ตัวไหนล่ะ ไหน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 มาแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้แค่
ไหนไหนไหนมาดู
ได้
ไหนไหนมาดูสิดูดิ อุ้ยผมมันแห้ง <laughs> บ่ได้มัดผมให้ ไหนดูสิ ไหนโอ้โหเจ้าดอกแดกอืมมาแล้วเจ้าดอกแดกอู้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช่
อืม
เยอะเล
เยอะเลยนี่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่ตัวใหญ่นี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 ่เห็นไหม
ย
เออเออนั่นตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละขึ้นเลยสองตัว โอ้โห
ตัวเดียว
ตัวนี้โอ้ตัวเดียวใหญ่มากเลย
กินไป
อืมน้องบีกลัวไหมครับ
ไม่กลัว
น้องบีไม่กลัวเลยนี่ ไหนไหนดูสิ นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่ตรงไหนอีก
จี ใหญ่ไหม
นี่ตัวใหญ่นี่เห็นไหมนี่นี่พ่อชี้เออ
ตัว
โอ้โอ้กระโดดออกเอ้กระโดดออกกระโดดละ กระโดดละ เอ้ยเอ้ยไปแล้ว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 เอ้ยไปไหนไปไหน เอ้ยไปไหนไปไหน ไปไหนละ ไม่เห็น ไปไหนอีกแล้วไปไหนเนี่ย อู้ตัวนี้ใหญ่มากเลยเนาะน้องบีเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อู้ได้แล้ว ว้
ตัวใหญ่หนึ่ง
น้องบีจับกบสนุกไหมครับ
สนุ
สนุกฝากติดตามน้องบีด้วยนะคะขอบคุณค่ะก่อนน้องบีขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ก
เฮ้ยชิเล่